อาหารชั้นสูงเปิ้นว่าอยู่บนฟ้า จะไปเก็บตองหมกห้า ไปๆมาๆได้กิ๋นไข่มดแดง สวัสดีสูเขามา วันนี้ได้ไข่มดส้มมดแดงจากป่าหิมพานต์มา พร้อมด้วยไข่ไก่ตี้ร้านขายข้าวหั้นนะ เอาละ วันนี้ขอเสนอเมนูไข่ทอดใส่ไข่มดแดง สไตล์ครัวสู้ชีวิต ใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะตอกไข่หั้นนะ ใส่หอมขาวหอมแดง พริกแด้ซอยลงไปนะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยต๋ายายม้อยขายหมี และรสดีต๋ายายมีขายหอยลงไป ตามด้วยพริกไทยและมะนาวนิดหน่อย โคเลโคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นก็เป๋นอันใจ๊ได้ จากนั้นก็ใส่ไข่มดส้มมดแดงลงไปเน่อ ใส่ลงไปนักๆเลย บ่ต้องกั๋วมันหมดมันเสี้ยง จ๋ำโดนมันครบตี้เก้าบ่ต๋ากบหน้าบ้านหั้นนะ <laughs> โอเลน ต่อไปแล้วเฮาก็จะเอาไปทอดเน่อ สูเขาก็ตั้งเต๋าใส่น้ำมัน เปิดไฟฮ้อนๆนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ซั่วบุ้มซั่วบุ้ม แตกบุบบุบบับบับ ตึงน้ำมันตึงไข่มดหั้นนะ ว่าแล้วก็หื้อสูเขาไปตักข้าวใส่จานรอเน่อ ระหว่างนี้ก็รอ รอสักกำ รอจ๋นมันหอมไปจ๋นสามบ้านแปดบ้านก็เป๋นอันใจ๊ได้นะ เสร็จแล้วก็หื้อสูเขาเนี่ยตักไข่ทอดใส่ลงไปในจานเน่อ และแล้วมันก็จะเถิงเวลาตี้ลอยคอและรอคอยแล้วนะ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่าเอาเข้าปากนะ